เป็นยังไงบ้างซีนนี้เจออะไรบ้าง คือน้องจำบทเป๊ะมาก นี่คือเรื่องแรกของน้อง อึ้ง
คือบทเนี้ยเป็นความตั้งใจของชยศเองที่จะไปขอเข็มแต่งงานครับ แต่สุดท้ายทำไม่สำเร็จ
ทำไมเราถึงทำไม่สำเร็จ
ก็เข็มเขารักพี่ภวัตอ่ะ
เอ้ย อารมณ์ยังอยู่ <laughs> เออ ไหนแชร์เทคนิคได้ไหมว่าแบบบทมันยาวมากเลยนะ พี่เห็นเราพูดเป็นต่อยหอยเลยทำได้ไง
คือเทคนิคก็ได้ฟังจากคุณครูหลาย ๆ คนมาแล้วก็เอามาปรับใช้ด้วยเจนิสก็แนะนำ
ท่องกี่รอบว่าไป
สามสิบพี่
นี
เจนิสบอกสามสิบอัดเสียงเปิดในห้องน้ำเลยสามสิบรอบ
่
อันนี้คือจริง ๆ เลย
จริง ๆ เพราะว่าเราจะมีการเวิร์กช็อปก่อนที่จะแสดงจริง เราเพิ่งเจอกันวันแรกก็คือก่อนหน้านี้ไม่กี่วันประมาณ สามสี่ วัน แล้วมาเจอซีนนี้เลย
แล้วก็ต้องทำความเข้าใจด้วยไม่ใช่แบบ
นี่ครับ
อัดเสียง
ถูก ไม่ใช่แค่อ่านแบบว่าตัวหนังสือไปเรื่อยเปื่อย ไม่ เราต้องทำทำความเข้าใจความรู้สึกตัวละครด้วยว่ารู้สึกยังไง รักเขาแค่ไหน บางทีคำพูดหนึ่งคำหนึ่งประโยคอ่ะ มันซ่อนไปด้วยความรู้สึก อย่างเช่นแบบจัดดินเนอร์แต่จริงๆ คือเราจะมาขอเขาแต่งงาน
ใช่
มีร้องไห้ด้วยปะเห็นหรือว่าเหงื่อออก
เหงื่อออกครับเหงื่อออก
อืม โอเค
คือโกรธไงโกรธในใจทำไมทำไมไม่ยอมแต่งอะไรอย่างงี้
โกรธโกรธในใจใช่ไหม ใช่ไหม ตอนเจอพี่ครั้งแรกพี่เป็นคนยังไง
เป็นคนสวย
เฮ้ย
แอบฟังอยู่
อันนี้ผู้กำกับค่ะ อันนี้เป็นผู้กำกับนะคะ
ก็เป็นคนเรียบร้อยอะครับ character เขาอยู่แล้ว
แล้วพอเจอตัวจริงเป็นไง
นั่นแล้วก็เดิมอีก
เฮ้ยเขินจริง
เขาก็น่ารักครับ มีอะไรก็แนะนำปังตลอด
เรื่องแรกของน้อง น้องทำได้เกินคาดมากนี่ตกใจ รอติดตามนะคะ สนุกแน่นอน